สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเปิดเทอมใหม่นะคะ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในห้องเรียนของครูเก่งนะคะ ซึ่งวันนี้ตามตารางเรียนนะคะ วิชาแรกที่เราจะเจอกันก็คือวิชาภาษาไทยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนนะคะ วิชาภาษาไทยในสัปดาห์ที่ 1 นะคะ นั่นก็คือเรื่อง คำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับคำว่าวิสรรชนีย์ค่ะ มาดูสิคะความหมายคืออะไร เขาบอกว่าวิสรรชนีย์นั่นก็คือรูปสระอะนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีรูปสระอะประสมอยู่ค่ะคำนั้นเขาจะออกเสียงอะเต็มเสียงค่ะ ไปดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะคำแรกค่ะอ่านว่า กะพริบคำที่สองค่ะ สะดุด มะละกอ ต่อมาค่ะ ระมัดระวัง และระยิบระยับ นักเรียนสังเกตคำที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ครูบอกว่าเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือมีรูปสระอะเห็นไหมคะคำว่ากะพริบเห็นไหมคะกอไก่สระอะเห็นไหมรูปสระอะอยู่ในคำนั้นคำว่าสะดุด มะละกอเห็นไหมคำว่ามะกับคำว่าละ เป็นคำประวิสรรชนีย์ระมัดระวังเห็นไหมมีรูปสระอะ ระยิบระยับมีรูปสระอะทั้งหมดเลยค่ะ ทีนี้ก็ลองไปดูตัวอย่างคำประวิสรรชนีย์เพิ่มเติมกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำประวิสรรชนีย์นะคะ จากภาพแรกค่ะ อันนี้นักเรียนคุ้นเคยไหมคะ ดอกสีขาวใช้ร้อยมาลัยใช่ไหมคะ เราเรียกว่า มะลิเห็นไหมคะ ประวิสรรชนีย์มีสระอะนะคะ ต่อมาค่ะภาพที่2สีเหลืองเลย อันนี้ทุกเรียนต้องเคย รับประทานกันมาก่อนแน่นอน นั่นก็คือมะม่วงค่ะ คำที่3ค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นภาชนะอย่างหนึ่งเนาะที่อยู่ในครัว เราเรียกว่า กระทะค่ะ และมาดูคำสุดท้ายค่ะ อันนี้ยังไงคะนักเรียนต้องรู้จักนั่นก็คือ ตะกร้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มารู้จักคำประวิสรรชนีย์แล้วนะคะ ทีนี้ก็มารู้จักคำไม่ประวิสรรชนีย์กันบ้างค่ะ ว่าเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ มาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะก็จะย่อมตรงข้ามกับคำประวิสรรชนีย์มาดูกันเลยค่ะ อย่างที่คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าวิสรรชนีย์ก็คือรูปสระอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะแต่ค่ะจะออกเสียงอะแต่ออกเสียงแค่กึ่งเสียงเท่านั้นไม่ออกเสียงเต็มเสียงนะคะไปลองดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คำว่าพยานเห็นไหมไม่มีสระอะแต่อ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะเห็นไหมคะต่อมาค่ะคำว่าชรา พยาบาลออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะจักรยานและสุดท้ายคือเกษตรกรค่ะไปลองดูตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์อีกสัก 2-3 ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะจากภาพแรกค่ะที่นักเรียนกำลังใช้ใช่ไหมคะเป็นอุปกรณ์ในการสื่อสารในการเรียนออนไลน์ของเรานั่นก็คืออะไรคะ เรียกว่าโทรศัพท์เห็นไหมคะตรงรอเรือนี้อ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะกึ่งเสียงใช่ไหมคะเราเรียกว่าคำไม่ประวิสรรชนีย์คำที่สองค่ะภาพนี้เป็นยังไงคะที่เราเห็นกันอยู่นะคะเป็น ที่สำหรับไง รถยนต์รถยวดยานพาหนะวิ่งบนนี้นะคะเราจะเรียกว่า อะไรคะ เรียกว่าถนนค่ะและภาพสุดท้ายค่ะภาพนี้นักเรียนต้องเคยเล่นกันมาแล้วนั่นก็คือคำว่า ตุ๊กตานั่นเองค่ะเป็นยังไงคะพอจะเข้าใจคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์หรือยังทีนี้เราก็ลองมาฝึกอ่านออกเสียงคำทั้งสองแบบกันดูนะคะไปดูกันเลยค่ะ มาดูคำแรกกันเลยนะคะคำแรกที่เราจะอ่านนั่นก็คือคำว่าแมงกะพรุนนักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำคำนี้เราเรียกว่าคำประวิสรรชนีย์หรือไม่ประวิสรรชนีย์คะ ถูกต้องคือคำประวิสรรชนีย์เพราะว่าคำว่าแมงกะพรุนมี รูปสระอะอยู่ใช่ไหมคะนี่ดูคำอ่านเลยนะคะ ก็จะเป็นคำประวิสรรชนีย์อ่านว่าแมงกะพรุนเขียนให้ถูกต้องนะไปดูตัวอย่างคำที่สองกันเลยค่ะ คำว่ากะเพราคำนี้เราจะเขียนผิดกันบ่อยๆแล้วเราก็จะเห็นผิดกันด้วยนะคะตามร้านค้านะคะเพราะว่า ผัดกะเพราเนี่ยจะเป็นอาหารที่ เราเรียกว่า เคียงคู่คนไทยเลยถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ต้องผัดกะเพรานะเพราะฉะนั้นคำว่ากะเพราไม่มีรอเรือนะแต่มีกอไก่แล้วก็ผสมด้วยสระอะนะคะส่วนคำว่าเพราก็มีรอเรือนะอันนี้เป็นคำประวิสรรชนีย์ค่ะไปดูคำที่3กันเลยค่ะ คำว่าแมลงปอ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะเราอ่านว่าแมลงปอ เราอ่านออกเสียงแค่อะกึ่งเสียง เห็นไหมคะอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะดูตรงคำอ่านนะแต่ในรูปคำว่าแมลงปอมีสระอะไหมคะไม่มีสระอะอันนี้เราจะเรียกว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะไปดูตัวอย่างคำที่4กันเลยค่ะ เป็นคำที่คุณครูยกตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนก็ต้องฝึกอ่านให้ถูกต้องนะคำว่าจักรยานนักเรียนสังเกตไหมคะที่คุณครูชี้เนี่ยกอไก่กับรอเรือเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราอ่านก็จออะกอจักใช่ไหมคะแต่มีรอเรือ อยู่ควบ2ตัวเนี้ยเราเรียกว่าคำควบกล้ำจำได้ไหมคะอันนี้คำควบกล้ำแท้ที่เป็นรอเรือควบกล้ำเพราะฉะนั้นเราจะอ่านตัวกอไก่กับรอเรือพร้อมกันและผสมด้วยสระอะใช่ไหมคะเราจะอ่านว่าจักรยานนะคะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะมาดูคำที่5ค่ะ คำนี้เหมือนกันนะคะเราอ่านว่ากเกษตรกรเห็นไหมคะต่อเต่ากับรอเรือออกเสียงควบคู่กันและผสมด้วยสระอะใช่ไหมคะเป็นตอรออะตระเพราะฉะนั้นเราจะอ่านคำนี้ให้ถูกต้องได้เป็นเกษตรกรค่ะเป็นยังไงคะไม่ยากกันเลยนะคะทีนี้เมื่อเรามีความรู้แล้วจำแนกคำได้ถูกต้องแล้วก็ต้องลองมาทำใบงานกันดูค่ะ ใบงานวันนี้ก็มีแค่1ใบงานนะไปดูกันเลยค่ะ เราก็มาทำใบงานออนไลน์ทดสอบกันดีกว่านะคะมาดูหน้าตาใบงานของคุณครูนะเป็นใบงานที่ชื่อว่าประวิสรรชนีย์มีความสุขค่ะวิธีการทำนะคะนักเรียนเห็นในช่องสี่เหลี่ยมนี้ไหมคะ ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีคำทั้งหมด12คำให้นักเรียนเลือกใส่นะคะเลือกใส่อย่างไรเลือกใส่ลงไปจะมี2แถบนะด้านซ้ายมือจะเป็นคำประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีรูปสระอะใช่ไหมคะส่วนด้านขวามือคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะแต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนั่นเองให้นักเรียนนำคำที่อยู่ด้านบนนะคะมาใส่ ในรูปแอปเปิลนะพิมพ์คำใส่ลงไปว่าคำใดบ้างเป็นคำประวิสรรชนีย์และก็คำใดบ้างที่ไม่เป็นคำไม่ประวิสรรชนีย์จะมีทั้งหมด12คำนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจทำนะไม่ยากนะคะตั้งใจทำส่งมาทุกคนนะคุณครูรออยู่นะคะสำหรับวันนี้ครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ